เจสูต้มไข่มุกให้เด้งดึงๆเหมือนที่ร้านนะ เขาก่อนก็ต้มนะแต่ไม่ได้ต้มมุกหรอก ต้มใบกระท่อมน่ะ ใส่น้ำก่อนเลยอ่ะปรับไปที่หมวดต้มนะ เอ๊ะว่าแต่มันอยู่ตรงไหนนะ โอ้อยู่ตรงนี้ ยกนิ้วเพื่อ อย่าเอามือจุ่มลงไปล่ะ ใส่ไข่มุกเบาๆนะ อู้นั่นไงกูว่าแล้ว ร้อนไหมล่ะวิร้อน ต้มน้ำสักพักน้ำจะเริ่มเปลี่ยนสีนะ คนให้เข้ากันด้วย คนๆด้วยนะ อืม ได้แล้ว สวยงาม น่ากินมากเลยอะ แต่อย่าเพิ่งใช้ล่ะ พักทิ้งไว้ก่อน ยังไม่เสร็จนะ เอาไปล้างสิตอนร้อนๆนี่แหละดี ล้างให้เมือกเหนียวๆออกนะโอ้แค่นี้ยังน่ากินเลยอะแอบกินได้ไหมเนี่ย อุ้ยนั่นน้ำตาลทรายแดง ใส่ลงไปเลยคลุกให้เข้ากันด้วยนะ นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะคลุกให้เข้ากันอู้จากนั้นก็ใช้ได้แล้วอู้เด้งดึงดึงแน่นอน เอาไปลองทำกันได้เลยนะ บ๊ายบาย